สวัสดีครับพี่น้อง นี่มีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดอุดรครับพี่น้องครับ อยู่ที่อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง มาเยี่ยมอ้ายเยี่ยมชายครับผม ไปเบิ่งกันพี่น้องครับ นี่คือสวนยาง
เป็นล้าน
มีป่ายางพี่น้องครับ โอ้ อันนี้ที่เป็นป่าเขาครับพี่น้องครับ เป็นเนินพี่น้อง
<laughs>
หาเที่ยวเมืองอุดร
พัน 251
ฮะ
251 พันยาง
อยู่บ่ นี่ใช่ให้อ้าย ให้ไกลบ่
โอ้ย มีฮอดแล้วเห็นบ่
โอ้ หลังจากบ่พ้อหน้าอ้ายชาย 17 ปี มื้อนี้ได้มีโอกาสมาพ้อเพิ่นพี่น้องครับ ปลูกยางขึ้นก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
แต่กี้มีแต่มัน
แม่นบ่
ข้าวโพด ข้าวโพด ยามหน้าแล้งนี่บ่ได้อยู่ดีแล้ว แดงหมด เขาป่า
ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่อำเภอนายูง เที่ยวไป ครับ
ตัดไหม เมื่อ 30 ปี
30 ปีแล้ว ต้นนี้ว่าต้นยาง ต้นยาง 30 ปีบ่ ทางศรีสะเกษเพิ่น
มันนั่นบ่ได้รักษา
เยี่ยมชมป่ายางอ้ายชาย อ๋อ นี่ว่าอ้ายขี่ซาเล้งขึ้นภูมาเถอะ ขึ้นไปห้องครับพุ่น
เออ แย่อย่าง
อ๋อ เลิกเติบนี่
ฟังพุ่นกับบ่ใหญ่ปานใดดอก ฟังนี่มันต้นใหญ่โพด เพราะว่าไฟไหม้แล้วตัดต้นไม้ ไถนาก็เลี้ยงงัว ตัดบ่มีแฮง ตัด
เบิ่งทางลงพี่น้อง มาโช ถือว่ามาเที่ยวในตัวเลย
อันนี้ยังบ่ภูเด้เนี่ย ต้องอยู่มอยาว มอยาว โอเค หาตัดก่อน
ฮะ ปลากัดป่ามี เวลาน้ำมันมาทางไหน ไอ้สิ
ว่าน้ำพุ
โอ้ น้ำพุนบ่ มันไหล เห็น นี่ไหลแฮงวะ โอ้ พี่น้องครับ ชมธรรมชาติไปในตัวครับพี่น้องครับ เนี่ยภูมีแต่เขาพี่น้อง พี่น้องครับผม เบิ่งพี่น้องครับ ด้านหลังก็เป็นภูพี่น้องครับ อยู่อำเภอนายูงนี่สิมี เพิ่นว่าสิมีแต่ไทโพนทองพี่น้อง เขาเจ้าสิมาถางที่ถางทางกันเมื่อหลาย 50 ปีก่อน สิมาจากโพนทอง เขาจะมาถางที่ถางทางปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดไปเพิ่นก็เลยมาปลูกยางพี่น้อง นี่พี่น้องครับ ป่ายางเขาเจ้า โอ้ นี่บ่ อ้ายมานี่บ่ บ่ โอ้ เนาะ <coughs> ต้นยางใหญ่เติบ ซั่วสิได้มากรีดกันโดนเติบ 7-8 ปีอะ
นี่นาตา
เบิ่งติล่ะพี่น้องครับ ภู <laughs> ภูอ้อยต้อยแล้ว มาหาศึกษาดูงานครับพี่น้องครับ ไป ลงไป <laughs> นี่พี่น้องครับ สับปะนัด นี่พี่น้องครับ นี่ฮอดสับปะนัดเด้อพี่น้องนี่ พี่น้องครับ ส่วนด้านหลังผมก็จะเป็นภูเขาพี่น้องครับ ก็จะเป็นภูเขา ก็จะเป็นภูก้อนพี่น้อง อำเภอนายูง อาจจะมีแต่ป่ายางพี่น้องครับแถวนี้ โอ้ พี่น้อง แดดแฮง แดดแฮง <laughs> บรรยากาศน่าอยู่ครับพี่น้องครับ ป่ายาง มีแต่ป่ายาง บ่มีป่าข้าว ส่วนมากแถวนี้เขาเจ้าสิปลูกยางครับพี่น้องครับ ก็สิมีไทยทางพุ้นละ ร้อยเอ็ดพี่น้อง มาถางที่ถางทางอยู่ ทีแรกผมก็บ่ฮู้จักว่ามันมีแต่ไทบ้านบ้านเฮา ผมก็เลยถามไปถามมา โอ้ มีแต่คนบ้านเฮาเรามาอยู่ ผมว่า พี่น้องครับ สุดๆ เหยียบต้นป่ายางไปพี่น้อง นี่กินบ่เขาเนื้อ
เออ กินข้าวแกง
อ๋อ กินข้าวแกงมัน
แต่ว่าเนี่ยแบบเนียนๆ เลย
เพิ่นว่าป่ายางบ่ไกลพี่น้อง ไอ้เหี้ยผมซัดออกซัดออกแล้วพี่น้องนี่ โอ้ย ไอ้ซิด ว่าป่ายางบ่ไกลพะนะ เนี่ยซัดออกซัดออกแล้ว มันขึ้นภูขึ้นผานี่แหละ จะว่าเหื่อซัดออก
20 ไร่
ครับ
ที่ต้นน่ะ ที่ว่าขึ้นโน่นแม่นะ
น้ำป่ามันไหลเนาะ อ๋อ
น้ำท่วมได้
มาเป็นผู้ว่าสวนยางสักมื้อหนึ่งพี่น้อง อ๋อ เวลาน้ำฝนมา มันก็ไหลลงข้างล่าง เดี๋ยวพาชมเบิ่งบรรยากาศนำทาง
อ๋อ พี่น้องครับ เป็นสถานของวัดงามนะ
สิว่าเป็นภูจั่งใดเนาะ เบิ่งพี่น้องครับ สิมีป่าเขาจั่งใด
ไม่เห็นไหม ยางน้อย
ภูเขานะ ป๊าด ภูเขา
บ่ได้เข้า แต่แค่ให้มันแปลนแล้วบ่ อ๋อ พุ่นทางพุ่นภูปลูกเป็น ขี่ไปเบิ่งมอยาวบ่
ฮะ
ไปเบิ่งภูมอยาวบ่ ใกล้ๆ นึง สวนบ้าน
ไป
แม่ภู
ว้าว แม่ภู
เออ นั่นภูก้อน เดี๋ยวเห็นบ่ ภูคือบ่เห็นนะมื้อนี้ แต่เก่าเห็นเลยเนี่ย เห็นอันเจดีย์ เห็นวิหารรัศยา
มันบ่ต้องลาด ลาดกันได้ เบาๆ เบาๆ เด้อ เบาๆ เด้อ พี่น้องครับ ภูพี่น้อง ใส่ว่าบ่แม่นทั้งภู เพิ่นว่ามันเป็นโนน เพิ่นว่า
เป็น
มันก็ภูยังเห็นอยู่แล้ว พี่น้องครับ หมู่บ้านซ้ายขวานี่มีแต่ไทยร้อยเอ็ดมา
ร้อยเอ็ดเนี่ยหลายหม่องคือกัน
หลายหม่อง
ใช่ว่าอันนี้ก็บ้านดุง
บ้านดุง ทางที่ทางอยู่คือว่าเนาะ
หลายหม่องหลายบ่อน
แต่ว่าน้ำป่าบ่เข้าเลย
บ่ ทางนี้บ่ท่วม
คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง